นี่ครับ หมานๆครับตั้งแต่กรงแรกเลยครับกรงที่สอง มันคือตัวอะไรเอ่ย มาดูมาดูลุ้นลุ้นลุ้น สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมทุกคนครับทุกท่านครับ ก็ คลิปนี้พามา ยามกรงดักกระรอกครับ ก็ มาลุ้นกันครับว่า จะมีผลงานกันหรือเปล่าครับวันนี้ มาดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ ก็วางไป สามกรงเหมือนเดิมครับ มา ดูกันครับว่า จะได้ตัวสัก กี่ตัวครับวันนี้ ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไป ลุ้นกรงแรกกันเลยครับ ไปครับ ไปครับทุกชมครับ มาลุ้นกรงแรกกันครับ นี่ครับอยู่ต้นไม้นี่ครับกรงแรก ดูกันครับ อ้าว เฮ้ย ผู้ชมครับ นั่นครับ ตัวอะไรเอ่ย นี่ครับ
ยาฮู
หมานๆครับตั้งแต่กรงแรกเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเค
มันยอดมาก
นี่ครับ เห็นกันหรือยังครับ นี่ครับ เห็นกันหรือยังครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ เป็นไงเป็นไง นี่ครับชม มันหมานตั้งแต่กรงแรกเลยครับ โดนเข้าแล้วครับ ขออนุญาตเก็บกรงแป๊บนึงครับ ครับ มาแล้วครับ ครับ ไปโชว์กันข้างนอกครับ นี่ครับผู้ชมครับ ทุกคนครับ เป็นกระรอกครับ กรงแรก ตัวสวยๆเลยครับ กรงแรกก็หมานแล้วครับ เยี่ยมเลยครับ ไปครับทุกคน ยังเหลืออีก สองกรงครับ ไปตามกันครับว่า อีกสองกรงที่เหลือจะมี ตัวหรือเปล่าครับ ไปครับทุกคน มาดูกันครับว่า กรงที่สอง จะมีผลงานหรือเปล่าครับ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นกันเลยครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ เอา เฮ้ย อะไรไหวๆครับชม มันมีอะไรแวบๆครับ ดูสิครับ มันคือตัวอะไรเอ่ย มาดูมาดูลุ้นลุ้นลุ้น เอา มันคือตัวอะไรวะ ดูกันหน่อยสิ เอา มองเห็นกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม มันคือตัวอะไรครับ นี่ครับ <laughs> มองเกือบไม่เห็นครับ นี่ครับ โอ้ กรงนี้ก็หมานครับ แต่ว่ามันคือ หนูลิงครับ ตัวเล็กๆครับ มองแทบจะไม่เห็นครับ ไปครับ ไปกรงต่อไปกันดีกว่าครับ กรงสุดท้ายเลยครับ ดูกัน ว่ากรงสุดท้ายจะหมานหรือเปล่าครับ วันนี้จะทำแฮตทริกได้หรือเปล่า รอลุ้นกันครับ เฮ้ย ชมครับ กรงสุดท้ายก็มีลุ้นครับ มีเสียงครับมีเสียง มาดูครับว่ามันจะเป็นกระรอกหรือ หนูหรือกระรอกครับ รอลุ้นกันครับ ลุ้นลุ้นลุ้น อยู่ตรงนี้ครับ เอ้า อะไรวะ แวบแวบ ตัวอะไรวะ เห็นนี่ยังครับผู้ชม คนเห็นยังครับ คือตัวอะไรเอ่ย นี่ครับ แวบแวบครับ เอ้า อะไรวะ ทำไมกลายเป็นนกอะครับ โอ้ ทุกคนครับ ดักหนู ดักกระรอก แต่สิ่งที่ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ คนครับ คืออะไรครับ มันคือนกกวักครับ อืม หมานๆเลยครับวันนี้ สามกรงสามตัวครับ นี่ครับ อืมหมานจริงๆครับ ครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานอีกทีครับ ครับ ทุกคนครับ เอ่อเช้านี้หมานสุดๆเลยครับ ดักกงสามกง ได้มาสามตัวครับ สามตัวสามอย่าง ครับ มาสรุปกันดีกว่าครับ นี่ครับ หนึ่งกระรอกหนึ่งนกกวัก ก็ หนึ่งหนูครับ นี่ครับเห็นป่ะครับ หมานๆเลยครับวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ตั้ง สามอย่างเลยครับวันนี้ สามอย่างสามตัว ครับ นี่เลยครับสรุปผลงานครับ หนึ่งกระรอก หนึ่งนกกวักก็ หนึ่งหนูครับ แต่หนูกินไม่ได้นะครับ ตัวเล็กเกินไปครับ ก็ นี่ครับ สามตัวครับ ครับ ครับ ท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ นี่ครับ สามกรงสามชนิดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลาก่อนสองอาทิตย์
ไป
ก็ถ้า
ไปผลักมันไปดิ
มีงานก็ขายเปิด
กลับสู่ธรรมชาติ
อ่า ไปเร็ว เออ
ไปแล้ว
เอ้ยขากระด้วนก็